สวัสดีครับ อันนี้ก็มาเตือน แล้วก็แนะนำสำหรับมือใหม่ที่ ไม่ใช่มือใหม่ มือใหม่และมือเก่าที่ว่า ทำงานแล้วออกมาทำเอง ต้องการที่จะซื้อเครื่องมือ อย่างเช่นเกี่ยวกับเครื่องงานไม้ เครื่องรีด เครื่องฉีด เครื่องตัด เครื่องเจาะอะไรพวกนี้ครับ แต่ทีนี้ผมก็ทำคลิปบ่อยๆแล้ว แต่ว่า ยังมีคนที่เพิ่งมาเจอคลิป แล้วก็มาพูดว่า ผมน่าจะเจอช่างเร็วกว่านี้อะไรประมาณนี้ ก็ผมก็แนะนำบ่อยๆทีนี้ก็มาแนะนำเหมือนเดิม คือเครื่องอ่ะอย่างเช่นเครื่องฉีด รีด ตัดอะไรพวกเนี้ย เครื่องในสำคัญ เครื่องในจำเป็น ผมก็แนะนำที่สองเครื่องนะครับ ที่ว่าจำเป็น คือ สมมติว่าคุณซื้อเครื่องแบบประคับประคอง อย่างเช่นเครื่องตัดแค่ประคับประคองตัดได้ เจาะได้ประคับประคองอย่างนี้ มันก็เครื่องไม่เต็มร้อยไม่สมบูรณ์ก็ไม่เป็นไร แต่เครื่องรีดเครื่องฉีดสองเครื่องเนี่ยผมให้ความสำคัญมาก เพราะว่าถ้าเครื่องเราไม่ดีเนี่ย รีดไม่ดีฉีดแล้ว งานไม่ได้มุมไม่ได้ฉากหรือ ทำงานลำบากเนี่ยอะไรประมาณนี้คือผมว่ามัน ทำให้เสียเวลาในการทำงานของช่างไม้ ทีนี้ผมแนะนำอยู่สองเครื่อง คือหนึ่งเนี่ยสำคัญเลยเครื่องรีด เครื่องรีดนี่มันต้องใช้งานดีเลย อะไรประมาณนี้ครับ เครื่องฉีดนี่รองลงมานะครับ ก็แนะนำสองเครื่องนี้ แล้วก็สำหรับคนที่ ผมเจอมาร้อยทั้งร้อยคน มือใหม่ติดปัญหาเรื่องออกมาทำเองก็งบเหลืองบว่างบไม่พอลังเลใจว่าจะซื้อ12นิ้ว จะซื้อ16นิ้วก็ สองจิตสองใจประมาณว่าเพื่อแต่งบก็มีปัญหาด้วยอะไรประมาณนี้เพื่อมันจะใหญ่ขึ้นเดี๋ยวมีงานใหญ่เข้ามา จะมีความคิดแบบนี้หมดเลย ผมก็มาแนะนำว่า ไอ้ความคิดแบบนี้เป็นความคิดที่ผิดพลาดมากเลย งานอย่างเช่นเนี่ยครับอย่างเช่นที่เบสิกเลยเริ่มต้นพื้นฐานเนี่ย12นิ้วก็พอแล้วครับ แต่เอาเครื่องดีๆหน่อยมาใช้ครับ เครื่องรีดที่ว่ารีดไม้ ละเอียดจบแล้วแข็งแรงใช้งาน หนักได้อย่างเงี้ยครับผมแนะนำแค่12นิ้วถ้าเริ่มต้นเนี่ยครับแต่สำหรับคนที่สองจิตสองใจก็ อยากได้เพื่อมีงานใหญ่เพื่ออะไรประมาณนี้คือแต่ถ้าเรามีงบอ่ะเขาเริ่มเลย16แต่การที่จะเลือกเครื่องใหญ่มาใช้งานเหล็กหน้าท็อปมันจะเสียนะครับ หน้าท็อปมันจะเสีย ใส่แค่งานเล็กก็ หยัดข้างๆมั่งอะไรมั่งทำให้เครื่องเสียง่ายครับเครื่องใหญ่ก็ออกแบบมาก็ใช้กับงาน งานใหญ่ เครื่องเล็กออกแบบมาก็ใช้กับงานเล็ก อันนี้ต้องเข้าใจให้ตรงกันนะครับ แล้วส่วนเรื่องคนที่ลังเลครับ ที่อยากได้ 12 จะใช้ 12 นี่เดี๋ยวจะมีงานใหญ่เข้ามาจะทำไม่ได้อะไรประมาณนี้ คือบางทีเราน่าจะมีคำตอบให้ตัวเองอยู่แล้วว่าเราทำอะไรอยู่ บ้านน็อกดาวน์ บ้านน็อกดาวน์ไม้ โดยทั่วไปเราไปซื้อไม้แบบไหนมาทำ ไม้สัก ไม้สักนี่เขานิยมนะครับ แล้วก็ไม้เก่า ไม้เก่ามือสองที่ว่าเราไปซื้อประมูลบ้านอะไรมา รื้อมา เอาไม้มาขายอย่างเงี้ยครับ ไม้มันไม่เกิน 10 นิ้วนะครับ ไม่เกินนี้หรอก แต่ถ้าเราทำไม้พื้น ทำไม้พื้นนะ มันต้องมีไม้ใหญ่ๆ อาจจะไปซื้อไม้เบอร์ไหนมาทำ พวกไม้โอ๊กไม้อะไรที่แผ่นใหญ่ๆ มาทำ เราก็รู้อยู่แล้วว่าเราทำงานประเภทไหน เราก็มีคำตอบอยู่แล้ว แต่การที่จะสองจิตสองใจเผื่อ เผื่อ เผื่อ ทีนี้ที่ผมมาแนะนำเพราะว่าผมเจอมาร้อยทั้งร้อยก็เลยมาทำคลิปแนะนำ เพราะว่าหนึ่ง ไอ้การเผื่อแล้วงบมีความจำกัดเนี่ยครับ มันจะเจอของที่ไม่ค่อยดี เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่ง เครื่องเล็ก เดี๋ยวมันจะไม่ได้ เดี๋ยวอยากได้เครื่องใหญ่ แต่เครื่องใหญ่ในราคาถูกครับ ถูก มันถูกเกินอย่างเงี้ยครับ แล้วเครื่องมันใช้งานไม่ได้ครับ ไม่ได้ยังไง คือใส่ไม้มันก็เดินนึบๆ ได้ แต่ไม้ออกมาโคกเคก สภาพเครื่องไม่ได้เลย บางทีแบบดูงานไม่เป็น เห็นใหญ่ราคาถูก มันมีถึงคนซื้อเครื่องไฟบ้านนะ มีคนซื้อถึง 24 นิ้วหรือ 30 นิ้ว 32 นิ้ว มี แต่ว่าใช้กับไฟบ้าน แล้วงานที่เอามาใช้รู้ไหม ไม้หน้า 8 หน้า 10 ใหญ่สุดแล้ว แล้วก็มีหน้า 4 หน้า 6 มาใส่เครื่อง 24 นิ้ว เครื่อง 32 นิ้ว เปิดไฟบ้าน เปิดเครื่องทีนึงก็หมดไฟ แล้วก็เครื่องมันก็พังง่าย อะไรประมาณนี้ครับ เครื่อง สภาพเครื่องแต่ละคนที่ผมเฉลี่ยมานะ เครื่องมันซื้อมาอย่างเช่น เครื่องไม่สมราคา เพราะว่าเข้าใจว่าเครื่องหน้าใหญ่ เราก็มาประเมินราคา หน้าใหญ่ 24 นิ้วราคา 40,000 50,000 ถูกวะ แต่ว่าไม่ดูเครื่องว่ามันสมกับราคาไหม ทีนี้ไปซื้อเครื่องประมาณ 40,000 หรือ 50,000 กว่าบาท 24 นิ้วหรือ 32 นิ้ว ซื้อต่อจากเขามา ถ้าเป็นผมนะ สภาพเครื่องที่เขาซื้อมานะ 20,000 ผมยังคิดหนักเลย เพราะว่ามันเป็นเครื่องที่หน้าท็อปกว้างจริง แต่ว่า สภาพและอะไรข้างในเนี่ย มันเป็นงาน DIY ทีนี้งานมันไม่ได้มาตรฐานเนี่ยทีนี้มัน ถึงแม้ว่าจะซ่อมให้ดีเลย ก็ใช้งานไม่เต็มประสิทธิภาพ เพราะว่า หน้าท็อปใหญ่แต่ใช้งานหนักไม่ได้ ได้แค่งานเบา คือระบบฟีดระบบอะไร กลที่เขาวางมามันไม่ได้ไงคือถึงว่าจะซ่อมยังไงก็ซ่อมไม่ได้ คือมันผิดตั้งแต่แรกที่เขาสร้างขึ้นมาแล้วครับว่ามันรองรับงานประเภทไหนประเภทไหนครับ งาน บางๆหน้ากว้างเหมือนไม้กระด้านเงี้ยเดินได้แต่งานที่ หนักหน่อย อะไรประมาณนี้เดินไม่ได้กำลังเครื่องไม่ถึงอะไรประมาณนี้ก็มาแนะนำประมาณนี้เพื่อใครกำลังเป็นแบบนี้แต่ผมเชื่อว่าเป็นเยอะ อย่าเพื่อหน่อยอะไรประมาณนี้ คือผมมาทิ้งท้ายคลิปนะงานเล็กเครื่องเล็กใช้กับไม้หน้าเล็ก ส่วนเครื่องใหญ่ ใช้กับไม้หน้าใหญ่ แต่เบื้องต้นน่ะคนที่ทำงานน็อกดาวน์มันอยู่แค่สองเบอร์นะ มันอยู่แค่สองเบอร์เท่านั้นนะครับ หรือคนที่กำลังจะคิดเริ่มจะซื้อเท่าไหร่ดี จะซื้อหน้าไหนจะได้ไม่คล่อมงานหรืออะไรประมาณนี้คือเบสิกเลย คือไม่ต้องแบบคิดเยอะครูจะใช้เบอร์นี้เบอร์นี้อะไรประมาณนี้คือไม่ต้องคิดเยอะเลย คือเริ่มที่มีแค่สองเบอร์ครับ งบน้อยหนึ่งงบน้อยครับ12 นิ้ว ส่วนงบถ้าคนที่มีงบเยอะหน่อยก็16 นิ้วก็มีแค่สองเบอร์ที่ผมแนะนำคนที่กำลังจะเริ่มซื้อเครื่องหรือกำลังจะเริ่มทำงานมีแค่สองเบอร์นี่ งบน้อย12 นิ้วงบเยอะ16 นิ้วประมาณนี้ แล้วก็ เลือกเครื่องที่ดีหน่อยไม่ใช่ว่าไปซื้อเครื่องมาแบบ เน้นราคาถูกพอใช้แล้วไม่ดีแล้วก็ ไปดูร้านอื่นเห็นยี่ห้อแบบเดียวกันเลยหน้าตาเครื่องเหมือนกันเลย ไปโวยวาย เสียมารยาทเห็นเขารีวิวขายเครื่องหน้าตาแบบนี้ ไปคอมเมนต์นะ นี่นั่นนี่นั่นไม่ดีอ่ะคอมเมนต์ไม่ดีไปเหยียดเขานี่นั่นนี่นั่นว่าเอ้ยเครื่องไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ อันนั้นมันเป็นการเสียมารยาทเราต้องตั้งสติหน่อยอันนี้สำหรับคนที่เป็นอยู่นะตั้งสติหน่อยเครื่องมัน ไม่เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าเห็นคุณไปซื้อไอ้นั้นมาแค่ 22,000 หรือ 25,000 มาใช้ก็แกงก้องแกง ไม่ดึงมาอะไรไม้หยาบอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวนี้เห็นเครื่องผมรีวิวหน้าตาแบบนี้ มาคอมเมนต์แล้วเครื่องมันไม่ดี อย่างนั้นอย่างนี้ คุณต้องถามว่าคุณซื้อจากที่ไหนมาซื้อจากร้านผมไหมอะไรประมาณนี้ ไม่ใช่ว่าเสียมารยาทเยอะนะเยอะนะครับ ที่เป็นแบบนี้เยอะ เยอะมากเลยที่เสียมารยาทที่ว่าเขาไปคอมเมนต์ ทั้งที่คุณไม่เคยซื้อเครื่องกับผมสักครั้งเลย ทีนี้ไปคอมเมนต์ผมแล้วว่านี่นั่นนี่นั่นไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ช่องหลายๆช่องก็ไปคอมเมนต์ อันนี้ผมก็มา คือมันเป็นสิทธิของคุณนะคุณจะแสดงความคิดเห็นอะไร แต่บางทีผมแนะนำว่ามันเสียมารยาทบางที ไม่เคยซื้อเครื่องกับผมสักครั้งเลย แล้วเวลาผมรีวิวมาคอมเมนต์ว่าไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ หลายๆคนเนี่ยมาคอมเมนต์ ถ้าเครื่องของผมอ่ะ ลูกค้าเก่าๆอ่ะ มีนะที่ซื้อเครื่องไปแล้ว เครื่องใช้งานปกติเลย ภายในอาทิตย์หนึ่งใช้งานปกติเลย แต่ว่าแกประมาณติดปัญหาเรื่อง น้ำหนักเครื่องหนัก อาจจะมือใหม่ด้วยไม่เคยใช้ เครื่องมันเดินได้นะเวลาเราใส่ไม้อะไม้ที่เลื่อยมาเนี่ยครับอันนี้พูดยาวหน่อย เราเลื่อยมาเลื่อยยนเลื่อยอะไรพวกนี้มันโค้งอ่ะมันคดมันโค้งมันไม่สามารถที่จะเดินได้นะยัดเข้าเครื่องมันเดินไม่ได้เลยถ้าไม้มันคดมันโค้งเนี่ยครับ ทีนี้ถ้าไม้ที่เลื่อยมา โค้งเล็กๆน้อยๆมันพอเดินได้ แต่ต้องกินบางๆเนี่ยประมาณ3 มิลอะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าคุณอัดเลย5 มิล6 มิลเนี่ยให้มันเดินได้ที่เดียวเลยมันเดินไม่ได้ไม้หนึ่งไม้ คดไม้โค้งที่เลื่อยมามันไม่ตรงด้วย อะไรประมาณนี้แล้ว กินหนักด้วยมันก็เดินไม่ได้ ทีนี้ แกก็โทรมาเครื่องใช้ไม่ได้นะอะไรประมาณนี้ ทีนี้เราเป็นคนที่รีวิวแล้วก็ดูแลลูกค้าเต็มที่เลยเราบอกว่าเพราะอะไร ก็ บอกว่าเครื่องไม่ดีไม่เดิน เราก็เดินทางเข้าไป ก็เราก็ใส่ไม้เดินปกติเลย หลายๆคนน่าจะเคยเห็นคลิปผมนะเวลาเดินไม้ผมนั่งทับไม้ด้วยแล้วก็ดึงตาลกับไม้ด้วยเครื่องก็ยังดึงได้ปกติ ผมก็ไปรีวิวแบบนั้นต่อหน้าแกเลย สรุป แกบอกว่า เปลี่ยนเรื่องผมขอเปลี่ยนได้ไหมช่างเดี๋ยว ผมจะขอขาดทุนแล้วกัน จะคืนให้ช่างแล้วกัน เพราะอะไรครับขอเหตุผลอีกแกก็เบี่ยงไปเรื่อยๆว่าเครื่องเวลาแกยกขึ้นรถ มันหนักแต่ครั้งแรกบอกว่าเครื่องมันไม่ดีเครื่องใช้งานไม่ได้เลย เราก็ออกจากบ้านไปเนี่ย มีความคิดแค่ว่าหนึ่งมอเตอร์มันไม่หมุนมอเตอร์ไม่หมุนอาจจะเกิดจาก ไฟ ไฟมีปัญหาแน่เลยไฟบ้าน เราก็เตรียมไป เตรียมอุปกรณ์เราไปทดลองให้แกดูว่ามันต้องแก้ยังไงมั่งแต่พอเราไปถึงหน้างานจริงก็ ไม่ได้เป็นเพราะว่าแกโทรบอกว่าเครื่องใช้ไม่ได้เลย ช่างเอากลับไปได้เลยเพราะว่าตอนที่ค้าขายผมก็บอกว่าถ้าใช้ไม่ได้หรือมีปัญหาไม่ถูกใจ ต้อง เครื่องใช้ไม่ได้หรืออะไรอยากจะเปลี่ยนใจอะไรอย่างเงี้ย คืนได้เลย อะไรประมาณนี้แต่อันนี้เหมือนเบี่ยงไปเบี่ยงมาคือเหตุผลคือว่า หนึ่ง มือใหม่ ใส่ไม้ไม่เป็นใส่ไม้ไม่เป็นคือ อันนี้อาจจะพูดเยอะนะไม้มันโค้งใช่ป่ะถ้าเราสมมุติว่าเราใส่ไม้ สมมุติว่าเราใส่ไม้นะครับใส่หนึ่งด้านเราก็ต้องกลับถูกไหม กลับแล้วมาใส่อีกด้านกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยครับถูกไหมครับ แต่มือใหม่เนี่ยมือใหม่ช่างไม้จริงเนี่ยแต่ว่าไม่เคยรีดไม้เนี่ย สมมุติว่าไม้ฝั่งนี้รีดยังไม่หมดเนี่ยเขาจะรีดด้านเดียวเนี่ย หนาเนี่ย รีดเรื่อยๆเรื่อยๆจนว่า ไอ้ร้อย ตะเข็บอะไรให้หมดก่อนถึงจะพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่ง จะเป็นแบบนี้ ถามว่าแกเป็นช่างไม้มากี่ปี คือเป็นช่างไม้มาตลอดชีพแล้วแต่ว่า ไม่เคยซื้อเครื่องรีดไปใช้ เป็นช่างไม้ที่ใช้เกี่ยวกับกบมือกบไฟฟ้าอะไรประมาณนี้แต่ทำมานานแล้วคือตลอดชีวิตแกคือเป็นช่างไม้ แต่ว่า ไม่เคยซื้อเครื่องรีดไปใช้ทีนี้ เวลารีดของคนที่ไม่เป็นน่ะจะรีดด้านเดียวเนี่ยรีดแล้วก็ดูเอ้ยยังเหลือนี่หว่าไอ้ตรงนี้โดนหมดแล้วตรงนี้ยังไม่โดนรีดให้หมด ถึงจะพลิกกลับด้านมาใส่อีกด้านหนึ่งให้เสร็จคือจะเป็นแบบนี้มากกว่า ทีนี้เราไปดูแล้วแกยังไม่มีประสบการณ์ทีนี้บางคนนะที่พูดเยอะหน่อยนะคือบางคน อายุมากค่อนข้างจะไม่ค่อยจะเปิดเท่าไหร่ เปิดนี่หมายความว่าการที่เราแนะนำการที่เราสอนเนี่ย หัวแกอาจจะแข็งนิดนึง อาจจะไม่หลับฟังเราเลยนี่ แบบถ้าเปลี่ยนใจแล้วคือไม่เอาเลยอะไรประมาณนี้ คือสรุปคือได้ยกเครื่องนั้นกลับมา ก็หักค่าน้ำมันอะไรประมาณนี้ก็ เพราะว่าเครื่องเราไม่ได้ชำรุดเหมือนที่แกแจ้งมาแล้วเหมือนที่ เงื่อนไขที่เราตั้งไว้ว่าเครื่องใช้ไม่ได้คืนเต็มจำนวนแต่เครื่องใช้ปกติทีนี้เราก็ต้องมีค่าน้ำมันค่าอะไรหักเสียเวลาอะไรพวกนี้แต่ทีนี้ เราก็แกก็เลิกเป็นเพื่อน เลิกเป็นเพื่อนในเฟซ เลิกเป็นเพื่อนในเฟซทีนี้ เราก็ไปติดตามดู ปรากฏว่าไปซื้อเครื่องบิก ไปซื้อเครื่องสีขาวๆ 16 นิ้ว สีขาวๆ นะ ขอไม่ระบุยี่ห้อแล้วกัน สีขาวๆ ไม่ระบุยี่ห้อ ราคาถูก ถูกกว่า ทีนี้เห็นแกรีวิว แกโชว์ ใช้ดีมาก ของมันต้องมี แต่ทีนี้เครื่องพวกนั้นนะ เราเป็นช่างเรารู้ดี มันจะไวอะ มือใหม่ แล้วก็เครื่องเราดีขนาดนี้ยังใช้ไม่เป็น ยังใช้ไม่ได้เลย อันนั้นจะรอดนะ ทีนี้ผ่านมาปีหนึ่งอ่ะ แต่ทีนี้แกไม่ได้ติดต่อมาให้เราซ่อมนะ แกก็เอาเครื่องนั้นน่ะ เครื่องที่แกซื้อป้ายแดงเนี่ย ไปขายต่อให้เพื่อนที่เป็นช่างไม้เหมือนกัน แล้วก็เพื่อนที่เป็นช่างไม้ก็ติดต่อมาให้ผมซ่อมอีกทีหนึ่ง แกบอกว่าอยู่กับเจ้าของเดิมใช้งานปกติ เพียงแต่ว่ามอเตอร์ไหม้บ่อยอะไรประมาณนี้ แต่นี้เราก็เลยทำการเปลี่ยนมอเตอร์ แล้วก็ใส่ไม้แกดู แล้วก็เปิดเครื่องของเราอะ ใส่ไปปุ๊บ แล้วก็เปิดเครื่องของเราใส่มาเทียบดู เราเทียบให้แกดู แกก็เลยถามแกว่ามันใช้งานดีไหมครับ แกบอกว่าทำไมมันไม่เรียบ ก็ใช้ไม่ดี คุณยังไม่เคยใช้เครื่องดี ทีนี้ก็เลยเข้าใจว่าเครื่องนี้ดี ดีแล้ว คือดีไม่เท่ากันนะ ดีของแกนี่คือดีสำหรับของแก คนอื่นมันไม่ดีอ่ะ คือมันไม่ได้เป็นมาตรฐานอ่ะ คือเราเคยใช้เครื่องแบบเนี้ย เครื่องของคนอื่น หรือเครื่องอื่นๆ อ่ะ มันดีมากกว่านี้อีก แต่แกไม่รู้ คิดว่าเครื่องของแกที่ซื้อมาเนี่ยดีสุดแล้วอะไรประมาณนี้ ทีนี้เรามาเทียบไปดูกัน แล้วเขาบอกว่าดี แต่คุยยากนะ คนที่สูงอายุบางคนก็คุยยาก เจ้าของเดิมเขาซื้อป้ายแดงมา แกก็เลยเล่าว่าเจ้านั้นเจ้านี้ เล่าไปเล่ามา เล่าไปเล่ามา เราก็เลยรู้ อ๋อ เราก็เลยเล่านิทานกลับไป แกก็เลยบอก อ๋อ ที่ทำไมเขาทำมาป้ายแดงมันไม่ดีวะ เราก็เลยอธิบายว่า ถ้าทำมาดีแล้วขายราคาถูก แล้วต้นทุนของคนที่ขายมาราคาถูกของดีอะ เขาไม่มีเหลือจะกินเลยนะ คือมันทำไม่ได้ แต่นี้เขาก็ทำอย่างเงี้ย เพื่อที่จะลดต้นทุนเขา แล้วขายถูก ขายถูกก็เน้นจำนวนไป เขาก็เลย อ๋อ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นทำให้ดี ก็เลยจัดไป ทำให้ดี ก็ไปดูเครื่องสีขาวๆ ที่ผมรีวิวอะ รีวิวไม้กระจุยเลย อะไรประมาณนี้ก็ลองติดตามดูนะครับ สวัสดีครับ